อ่าก็สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเมนู สำหรับคนที่คิดไม่ออกว่า เย็นนี้จะกินอะไรดี เมนูนี้เลยครับ ต้มไก่ ต้มยังไงมาดูกันเลยครับ หลังจากที่เราเตรียมไก่เตรียมผักเตรียมเครื่องปรุงเตรียมเครื่องเทศเสร็จแล้ว ก็ใส่ลงได้เลยครับ เราไม่ต้อง พิถีพิถันครับเราทำกินเอง ทำยังไงก็ได้ครับทำแล้วมีความสุข ทำแล้วกินแล้วอร่อยกินแล้วนอนหลับ กินแล้วมีสุขภาพดี ปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องใส่ครับเพื่อความ นัวเพื่อความกลมกล่อม จากนั้นก็ใส่ไก่ได้เลย ไก่นี้ผมใช้เป็นไก่บ้านนะครับ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป พอเริ่มเดือดแล้วเราก็ ตักฟองออกนะครับจะได้ไม่คาว อยากจะใส่อะไรใส่ได้เลยนะครับ ผมมองว่าการทำกับข้าวอ่ะมันไม่มีสูตรตายตัว ทำแล้วมีความสุขผมว่า นี่คือหัวใจสำคัญของการทำกับข้าวเลยนะครับ สำหรับเรื่องการปรุง การต้มน้ำทำยังไง ปรุงตอนไหน ใส่ผักตอนไหนอันนี้ผมว่าเรามีเซนส์อยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำกันได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำตามเป๊ะๆเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ ไก่ก็เริ่มเปื่อยแล้วหลังจากที่ ต้มหลังจากที่ตุ๋นมาสักพัก นี่เลยครับถ้าอยากให้กลมกล่อมให้น้ำข้นคลุกคลิกคลุกคลิกนี่ ใส่เลยครับไข่สักใบหนึ่ง รับรองว่าน้ำข้นแน่นอน หอมกลมกล่อมสีสันน่ากิน สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดก็ใส่ได้เลยครับพริกป่น พริกนี้ก็สรรพคุณเยอะแยะครับ ช่วย ย่อยอาหารด้วยนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนครับ มาชิมกันเลยครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ